ก็คือพวกเราอ่ะเราจะเรียนกันก็คือบทที่สามใช่ไหมตอนนี้เราเรียนกำลังจะเรียนบทที่สามกันนะซึ่งบทที่สามของเราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเวลา แต่ว่าวันนี้เนื้อหาที่คุณครูจะสอนพวกเราเนี่ยจะเป็นการบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาที ซึ่งพวกเราเคยเรียนเรื่องเวลากันมาแล้วใช่ไหมใช่ไหมจำได้ไหมนะ
จำได้ค่ะ
อ่าเราเคยเรียนเรื่องเวลาตอนปไหนคะไหนใครช่วยตอบหน่อย
ปสอง
ปสองเก่งมากค่ะเราเคยเรียนเรื่องเวลาในปสองของของพวกเราวันไปแล้วใช่ไหมอ่าคุณครูก็จะมีเวลาให้พวกเราดูสองแบบ ซึ่งนาฬิกาแบบแรกนี่ที่อยู่ทางซ้ายมือตรงนี้นักเรียนเห็นไหมเอ๊นาฬิกาแบบแรกที่อยู่ทางซ้ายมือเนี่ยเราเรียกว่านาฬิกาอะไรนะนาฬิกาแบบอะไรคะ
เจ้า นาฬิกาแบบเข็ม
นาฬิกาแบบ แบบเข็มใช่ไหมเมื่อกี้ที่คุณครูเปิดให้ดูไปใช่ไหมอ่าคือนาฬิกาแบบเข็มแล้วนาฬิกาที่เป็นตัวเลขล่ะนี่ตัวเลขที่อยู่ฝั่งขวามือก็คือเป็นนาฬิกาแบบอ่าแบบใช้ตัวเลขหรือว่าที่พวกเรารู้จักกันก็คือจะเรียกว่านาฬิกาแบบดิจิตอลโอเคไหม
ตัวเลข ดิจิตอล
อ่าตอนนี้เรามาดูนาฬิกาแบบเข็มกันก่อนดีกว่านาฬิกาแบบเข็มเนี่ยนักเรียนเห็นไหมคะว่าหน้าปัดของมันเนี่ยองค์ประกอบก็จะประกอบไปด้วยตัวเลขทั้งหมดสิบสองตัวใช่ไหมซึ่งก็จะมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขสิบเลขสิบเอ็ดและเลขสิบสองอ่ามีตัวเลขทั้งหมดสิบสองตัวเอ๊ะแล้วนักเรียนเห็นขีดตรงนี้ไหมคะเล็กๆตรงนี้อ่านักเรียนเห็นไหมเอ๊ะนักเรียนคิดว่าจากที่พวกเราเคยเรียนเนี่ยถ้าคุณครูเดินเข็มนี่ตรงนี้อ่าเข็มตัวนี้นี่ตืดเข็มมานี่เดินจากเลขสิบสองมาถึงเลขหนึ่งเนี่ยมันจะมีค่าเท่าไหร่นะมันจะมีกี่ช่องนะ
มี
อ่ามีห้า
สิบสองช่อง
นี่ไม่แค่ตรงนี้จากนี่เดินจากหนึ่งจากสิบสองตรงนี้เดินมาหาหนึ่งก็จะมีห้าช่องอ่าห้าช่องในทุกๆเนี่ยก็จะมีตรงนี้ก็จะมีห้าตรงนี้จากหนึ่งเดินมาสองอีกก็จะมีห้าจากสองเดินมาสามก็จะมีห้าก็จะมีห้าไปเรื่อยๆเอ๊แล้วนักเรียนช่วยคุณครูตอบได้ไหมคะว่านี่ที่พวกเราเรียนมาเข็มตัวนี้นี่สีน้ำตาลเข้มตัวนี้เราเรียกว่าเข็มอะไรคะ
เข็มชั่วโมง
อ่าเข็มชั่วโมงหรืออ่าเข็มมันเป็นยังไงทีนี้อ่าเข็มชั่วโมงแล้วซึ่งเข็มชั่วโมงเราจะเรียกชื่อมันก็คือเข็มอะไรคะ
เข็มเวลา
เข็ม เข็มสั้นเห็นไหมมันเข็มสั้น อ่าเข็มสั้นแล้วเข็มตัวนี้ล่ะ
ดูแล้ว
เข็มตัวนี้นี่
เข็มยาว
อ่าเข็มยาวเก่งมากค่ะอ่าเราจะเรียกว่าเข็มยาว เอ๊ะที่พวกเราเคยเรียนมาเนี่ยในหนึ่งวันจะมีกี่ชั่วโมงนะ พวกเราเรียนตอนป สองมา
ยี่สิบสี่
หนึ่งวันจะมียี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมคะซึ่งในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นเวลากลางวันกับเวลากลางคืนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดังนั้นคุณครูก็จะมีวิดีโอทบทวนในการแบ่งเวลากลางวันกับเวลากลางคืนให้พวกเราดูโอเคไหมคะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
หนึ่งวันแ
ได้ยินไหม
ได้
บ่งออกเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงแรก
ได้ยินแล้วค่ะ
เป็นช่วงเวลากลางวัน
โอเคค่ะ
เริ่มตั้งแต่ หก นาฬิกาไปจนถึง สิบแปด นาฬิกาครับ เข็มสั้นจะเริ่มเดินจากเลข หก ในตอนเช้าไปเรื่อยๆ เป็นเวลา สิบสองชั่วโมง
ชนะออกไป
จนกลับมาสู่เลข หก อีกครั้งในช่วงเวลาเย็นครับ
ชนะ ออกไปเลย
หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วง สิบสอง ชั่วโมงหลัง ซึ่งเป็นช่วงเวลากลางคืน ที่เข็มสั้นจะเดินต่อจากเลข หก ในตอนเย็นไปอีก สิบสอง ชั่วโมง และกลับมาสู่เลข หก เพื่อเข้าสู่เวลาเช้าของ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันดังนั้นเนี่ยในหนึ่งวันของเราก็จะแบ่งออกเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม โดยเวลากลางวันของเราเนี่ยก็จะเริ่มต้นก็คือ แต่เวลาหกนาฬิกาจนถึงก่อนเวลาสิบแปดนาฬิกา ซึ่งเราจะเห็นว่านี่เข็มสั้นของเราเนี่ยจะเริ่มต้นที่เลขหกใช่ไหมคะก็คือหกนาฬิกาแล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆจนจะครบรอบที่เลขหกอีกครั้ง และเวลาของตอนกลางคืนนะคะก็คือจะเริ่มต้นที่เลขหกตรงนี้ซึ่งเลขหกตรงนี้จะแทนด้วยเวลาก็คือตั้งแต่เวลาสิบแปดนาฬิกาก็จะเดินไปเรื่อยๆ จนจะมาครบเวลาหกนาฬิกาก็คือก่อนถึงเวลาหกนาฬิกานั่นเอง โอเค ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณครูมีนาฬิกาแบบเข็มแล้วคุณครูต้องการที่จะดูนะเวลาแบบเข็ม ก็คือเราจะดูที่เข็มสั้นใช่ไหมเข็มสั้นเนี่ยจะเป็นตัวบอกเวลานาฬิกาหรือที่พวกเราตอบว่าชั่วโมงก็ได้ หรือว่าเข็มยาวเนี่ยจะบอกเวลาเป็นหน่วยก็คือนาทีนั่นเอง
บาย
ดังนั้นเนี่ยนักเรียนช่วยคุณครูตอบหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้นี่เวลาของคุณครูนี่ที่อยู่ตรงนี้นาฬิกาเรือนนี้ของคุณครูเนี่ยบอกเวลาเท่าไหร่นะ เราดูที่เข็มสั้นซิเข็มสั้นตอนนี้ชี้เลขอะไรคะ
เลขเจ็ด
อ่าเลขเจ็ดเก่งมากค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเวลาเจ็ดนาฬิกา อ่าก็คือถ้าเข็มสั้นชี้ที่เลขเจ็ดแล้วนักเรียนเห็นเข็มยาวไหมคะ ชี้ที่เลขสิบสองใช่ไหม แบบนี้จะเรียกเวลาก็คือจะเป็นเวลาเจ็ดนาฬิกา ต่อไป เอ๊ะถ้าคุณครูมีนาฬิกาเรือนนี้ล่ะ คุณครูจะสามารถบอกเวลาของนาฬิกาเรือนนี้ได้เท่าไหร่นะ เราดูกันที่เข็มสั้นค่ะ เข็มสั้นของเราอยู่ตรงไหนนะตอนนี้ อ่าพวกเรา
เลขแปด
อ่าเข็มสั้นของพวกเราก็คืออยู่ระหว่างเลขเจ็ดและเลขแปดใช่ไหมนี่ตรงนี้ อ่าเราจะเห็นว่าเข็มสั้นของเราเนี่ยเลยเลขเจ็ดมาใช่ไหมคะ แต่ยังไม่ถึงเลขแปด เพราะฉะนั้นการอ่านเวลาที่ถ้าเข็มสั้นเลยเลขเจ็ดมาแต่ยังไม่ถึงเลขแปดเนี่ยเราจะใช้เวลาของเข็มสั้นที่เลยมาล่าสุด ซึ่งเข็มสั้นเลยมาตัวเลขล่าสุดคือเลขอะไรคะ เลข
เลขเจ็ด
เจ็ด เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เวลาก็คือเจ็ดนาฬิกา
เลขเจ็ด
ต่อไปนาทีกี่นาทีนะ เรามาดูที่เข็มยาวใช่ไหมคะ เพราะเข็มยาวของเรา บอกเวลาเป็นนาที เอ๊ะแล้วเข็มยาวของเราบอกเวลาเป็นนาทีได้กี่นาทีนะ
หกนาทีเอ้ยไม่ใช่
ได้เท่าไหร่นะได้เท่าไหร่นะ อ้าวพวกเราเคยเรียนมาแล้วไม่ใช่เหรอตอนป สอง
สามสิบนาที
สามสิบมีคนบอกว่าสามสิบถ้าสามสิบนาทีเข็มยาวของเราจะต้องไปชี้ที่เลขอะไรคะ
สามสิบนาที
เลขเลขหกใช่ไหมตอนนี้เข็มยาวของเราเลยเลขหกมาไหมนะ
เลย
อ่าเลยเลยมากี่เลยมากี่ขีดคะ
เลยค่ะ หนึ่งขีด
อ่าหนึ่งขีดเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นสามสิบบวกกับอีกหนึ่งขีดก็จะเป็นสามสิบเท่าไหร่คะ
สิบ สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดเก่งมากค่ะเพราะฉะนั้นนาฬิกาเรือนนี้นะคะก็จะบอกเวลาก็คือเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนี่เราจะเห็นว่า ถ้าเข็มยาวของเราเดินมาอยู่ที่เลขหนึ่งก็จะบอกเวลาห้านาทีถ้าเดินมาอยู่เลขสองก็จะสิบนาที อยู่เลขสามก็จะสิบห้านาที อยู่เลขสี่ก็จะยี่สิบนาที อยู่เลขห้าก็จะยี่สิบห้านาที อยู่เลขหกก็จะสามสิบนาทีใช่ไหมและมันเลยมาหนึ่งขีดมันก็เลย เป็นสามสิบเอ็ดนาที ต่อไปเราจะมาดูถ้านาฬิกาเป็นแบบ ใช้ตัวเลขหรือว่าแบบดิจิตอลที่เรารู้จักเนี่ย พวกเราจะดูเวลาได้ก็คือพวกเราจะเห็นเครื่องหมายตรงนี้ไหมคะ
เห็นครับ
ซึ่งเครื่องหมายตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าเครื่องหมายมหันตภาค โดยเราจะดูเวลาของแบบดิจิตอลก็คือ เราจะดูที่ตัวเลขข้างหน้าตรงนี้ ถ้าเครื่องหมายมหันตภาคตรงนี้นะคะ จะบอกเวลา นี่ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย จะบอกเวลาเป็นนาฬิกา และตัวเลขที่อยู่ข้างหลังเนี่ย จะบอกเวลาเป็นนาที ก็จะบอกนาที เอ๊ะ ดังนั้นเนี่ย นักเรียนคิดว่า รูปภาพรูปนี้ของคุณครูเนี่ย รูปนาฬิกาดิจิตอลเรือนนี้ของคุณครูเนี่ย ตอนนี้กำลังบอกเวลาเท่าไหร่อยู่คะ เลขข้างหน้าเป็นเลขอะไรนะ
เวลา หกโมงยี่สิบนาที ยี่สิบนาที
มีคนบอกว่าหกโมงยี่สิบนาที หรือว่าเราจะตอบได้อีกแบบหนึ่งก็คือ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที เราจะตอบหกโมงยี่สิบก็ได้ หรือ สิบแปดนาฬิกายี่สิบก็ได้ เอ๊ะ ถ้าครูมีอีกข้อหนึ่งครูมีอีกข้อหนึ่ง ถ้าครูมีนาฬิกา นี่ เรือนนี้นาฬิกาดิจิตอลเรือนนี้ของคุณครูเนี่ย เอ๊ะ จะบอกเวลาเท่าไหร่นะ คือเลขสิบสองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนาฬิกาดิจิตอลเรือนนี้ก็จะบอกเวลาก็คือ สิบสองนาฬิกา โอเคไหมคะ
กลางบ้านของว่าปัก
นั้นนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาสรุปให้พวกเราฟังก็คือ
ยาวปักกิ่ง
ถ้าเราต้องการบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีเนี่ย นักเรียนจะเห็นว่าจะมีนาฬิกาทั้งหมดสองแบบใช่ไหมคะ แบบแรกก็คือแบบเข็ม ซึ่งแบบเข็มเนี่ยให้นักเรียนดูที่เข็มสั้นและเข็มยาว
เข็ม
เข็มสั้นของเราอ่ะจะบอกเวลาเป็นนาฬิกาหรือว่าชั่วโมงที่พวกเราตอบไป ส่วนเข็มยาวของพวกเราอ่ะจะบอกเวลาเป็นหน่วยอะไรนะ นาอะไรนะ
นาที
เป็นหน่วยนาทีเก่งมากค่ะ แล้วต่อไปถ้าสมมติว่าเราต้องดูนาฬิกาที่เป็นแบบตัวเลขหรือว่าแบบดิจิตอลเนี่ย ให้พวกเราดูก็คือ ถ้าตัวเลขที่อยู่หน้าเครื่องหมายมหันตภาคนะคะ จะแสดงเวลาก็คือจะแสดงเวลาเป็นนาฬิกา ส่วนตัวเลขที่อยู่ข้างหลังตรงนี้จะแสดงเวลาเป็นนาที จากนั้นนะคะให้นักเรียนดูแบบฝึกหัดของเราค่ะ แบบฝึกหัดของเราที่เราจะทำกันวันนี้นะคะ ก็คือหน้าที่หกสิบเจ็ดค่ะ นักเรียนเปิดไปแบบฝึกหัดที่หน้าที่หกสิบเจ็ดค่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งของเรากันค่ะ
อ่ะ กินข้าวด้วย จะดูเดียวเลยนี่
คำสั่งนะคะ เขาให้เราบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาที
ดูดูดู
เรามาดูข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งของเรานะคะ ก่อนที่เราจะทำเนี่ยนักเรียนช่วยตอบคุณครูหน่อยได้ไหมคะว่าข้อที่หนึ่งของเราเนี่ยรูปภาพของเขาให้บอกเวลากลางวันหรือกลางคืนคะ
กลางวันค่ะ
อ่ากลางวัน
คะ
เพราะฉะนั้นเวลากลางวันของเรานะคะ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาจนถึงก่อนสิบแปดนาฬิกา ดังนั้น เอ๊ะ ถ้ารูปภาพรูปนี้เนี่ยเราจะบอกเวลาได้เท่าไหร่นะ ให้เราดูที่
ที่เท่าไหร่เหรอคะ
เข็มสั้นก่อนค่ะ เข็มสั้นของเราเป็นเวลาเท่าไหร่นะ
คะนั่นที่เท่าไหร่เหรอคะ
หน้าที่หกสิบเจ็ดค่ะ
แปดโมง แปดโมง
อ่า เป็นเวลา แปดนาฬิกา
หกโมงครับ
เก่งมากค่ะ เราก็เขียนเลขแปดลงไปตรงนี้เลยค่ะ นี่เราเขียนเลขแปดลงไป จากนั้น เราจะมาดูเข็มนาฬิกาที่แสดงเวลาเป็นนาทีคือเข็มไหนนะ เข็มสั้นหรือเข็มยาวนะ
เข็มยาว
เข็มยาวเพราะฉะนั้นเข็มยาวของเราคือสีแดงใช่ไหมคะ
เข็มยาวค่ะ
เรามาดูกันค่ะว่าเข็มสีแดงของเราเนี่ยแสดงเวลาเป็นนาทีกี่นาทีนะ
ไม่ใช่ มันดีให้ อร่อยอร่อยอันนี้ยายายให้ แต่ให้ระวังตั้ง
ไหนที่พวกเราเคยเรียนไปไหนพวกเราลองช่วยคุณครูตอบสิ
ตั้งจากนี้
ได้กี่นาทีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ยายตักให้
เอามาเลย
สามนาที เอ้ย สองนาที
อ่ะเรามาดูกัน ถ้าสมมุติว่าเดินมาถึงเข็มยาวเดินมาถึงเลขหนึ่งก็จะมีเวลาเป็นห้านาทีใช่ไหมคะ อ่า ถ้าเดินมาถึงเลขสองตรงนี้ก็จะมีเวลาเป็น สิบนาที แล้วตอนนี้ถ้าเดินมาถึงเลขสามเนี่ยจะมีเวลาเป็นสิบห้านาที แต่เข็มยาวของเราเดินถึงเลขสามหรือยังคะตอนนี้
ยัง
ยังไม่ถึง เพราะฉะนั้นเราก็จะนับต่อจากเลขสองตรงนี้ อ่า เลขสองของตรงนี้ของเราก็คือสิบใช่ไหม
สิบสาม
อ่า สิบ
สิบสามนาทีแปดนาฬิกาสิบสามนาที
เก่งมากค่ะ สิบสามนาที จริงไหมเรามาดูสิ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็สิบสาม ดังนั้นเราก็จะเขียน สิบสาม ลงไปใน ตัวเลขข้างหน้านาทีตรงนี้ ดังนั้นนะคะ ในรูปภาพที่หนึ่งเนี่ย เราจะสามารถบอกเวลาได้ก็คือ แปดนาฬิกาสิบสามนาที ต่อไปเรามาดูข้อที่สองกันค่ะ ข้อที่สองของเรา เอ๊ะ ก่อนที่เราจะไปทำ พวกเราลองช่วยตอบคุณครูอีกสิ ว่าตอนเนี้ยเขาถามเวลาเราเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนคะ กลางวันเก่งมากครับ
กลางวันค่ะ
อ่า จากนั้นเรามาดูที่เข็มสั้นของเราสิคะ เข็มสั้นของเราแสดงเวลาก็คือนาฬิกา เอ๊ะ เข็มสั้นของเราเนี่ย ชี้ที่เลขอะไรนะ
เลขเลขสิบสองค่ะ
สิบสองเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเลขสิบสองลงไปก็คือสิบสองนาฬิกา จากนั้นเราก็จะมาดูเข็มยาวของเรา เอ๊ะแล้วเข็มยาวของเราล่ะคะ แสดงนาทีได้กี่นาทีนะ
หก นา ที เป็นนาทีครับ
หกนาทีเก่งมาก ดังนั้นข้อที่สองของเรานะคะก็คือจะแสดงเวลาสิบสองนาฬิกาหกนาที
กลางคืนทำไง
เรามาดูข้อที่สามของเรา ข้อที่สามของเราเนี่ยเรามาดูตอนนี้เขาถามเราเนี่ยเป็นเวลากลางวันหรือเวลากลางคืนนะที่เราจะต้องเขียนลงไป กลางคืน เพราะฉะนั้นเวลากลางคืนของเราก็จะเริ่มต้นที่ สิบแปดนาฬิกาจนถึงก่อน หกนาฬิกา ดังนั้นเรามาดูซิตอนนี้เข็มสั้นของเราชี้ที่เลขอะไรนะ ระหว่างเลขอะไรกับเลขอะไรคะ ระหว่างนี่เราจะเห็นว่าเข็มสั้นของเราเนี่ยจะ ชี้ระหว่างเลขแปดแต่ยังไม่ถึงเลขเก้าใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะในการบอกเวลาแบบนี้เราก็จะดูเข็มสั้นเลยเลขไหนมาเลขล่าสุดก็จะเห็นว่ามันเลยเลขแปดมาเพราะฉะนั้นเราก็จะตอบเวลาของเข็มสั้นก็คือ
ค่ะ
เลขแปดนะคะอ่าซึ่งเลขแปดของเราถ้าเป็นเวลากลางคืนจะเป็นเวลาเท่าไหร่นะจำได้ไหม
เป็นเวลากลางคืน
ยี่สิบ
สองทุ่ม
อ่าเป็นสองทุ่มหรือว่าเราก็คือยี่สิบนาฬิกาใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเข็มสั้นอยู่ที่ ที่เลขหกจะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกาถ้าอยู่ที่เลขเจ็ดจะเป็นเวลาสิบเก้านาฬิกาเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ที่เลขแปดก็จะเป็นเวลายี่สิบนาฬิกา
หนึ่ง
ดังนั้นเราก็จะเขียนลงไปเลยค่ะก็คือยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาฬิกา
หนึ่ง
อ่าเราจะเห็นว่าก็คือแล้วต่อไปเข็มยาวของเราเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้มันเกินเลขสิบเอ็ดมาใช่ไหมคะตรงนี้เลขสิบเอ็ด
ในสิบ
ซึ่งถ้าเข็มยาวชี้ที่เลขสิบเอ็ดจะเป็นเวลาก็คือห้าสิบห้าใช่ไหมแต่มันเกินมาอยู่หนึ่งก็คือตรงนี้เราก็จะนับต่อไปอีกหนึ่งก็กลายเป็นห้าสิบหกนั่นเอง
คือ
เพราะฉะนั้นเวลาในข้อที่สามนะคะจะแสดงเวลาก็คือยี่สิบนาฬิกาห้าสิบหกนาที
I do like I
ดังนั้นนักเรียนเขียนลงไปเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สี่กันค่ะ ข้อที่สี่ของเรา เอ๊ะข้อที่สี่ของเราเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนคะ
กลางวันค่ะ
อ่ากลางวันค่ะ ต่อไปเรามาดูเข็มสั้น เอ๊ะเข็มสั้นเนี่ยเวลากลางวันที่รูปภาพรูปที่สี่ชี้อยู่ตอนเนี้ยเป็นเวลาเท่าไหร่นะ
เข็มสั้นอยู่ห่างเลขสี่
เป็นเวลา
เราดูกันสิ เข็มสั้นของเราตอนนี้อยู่ก็คือ อยู่ระหว่างเลขสามกับเลขสี่ใช่ไหมคะ อ่าซึ่งเข็มสั้นของเราเนี่ยมันเลยเลขสามมาแต่ยังไม่ถึงเลขสี่เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบคำตอบของเข็มสั้นก็คือจะตอบที่เลขสาม ซึ่งเลขสามในเวลากลางวันเนี่ยจะมีค่าเป็นเวลาเท่าไหร่นะ ถ้าเข็มสั้นชี้ที่เลขสาม เรามาดู เวลาในตอนกลางวันของเราจะเริ่มตั้งแต่หกนาฬิกาใช่ไหมคะจนถึงก่อนสิบแปดนาฬิกาถ้าเข็มสั้นในตอนกลางวันชี้ที่เลขหกก็คือหกนาฬิกาใช่ไหม ถ้าชี้ที่เลขเจ็ดก็คือเจ็ดนาฬิกาชี้ที่เลขแปดก็คือแปดนาฬิกาชี้ที่เลขเก้า
บอกยัง
เก้านาฬิกาเลขสิบก็คือสิบนาฬิกา ชี้เลขสิบเอ็ดก็คือสิบเอ็ดนาฬิกา ชี้เลขสิบสองก็คือสิบสองนาฬิกาเอ๊ะต่อไปถ้ามันชี้เลขหนึ่งล่ะในเวลากลางวันเนี่ยเราจะนับต่อจากสิบสองก็คือสิบสามนะคะ คือถ้าชี้เลขหนึ่งในเวลากลางวันก็จะเป็นสิบสามนาฬิกา ชี้เลขสองในเวลากลางวันก็จะเป็นสิบสี่นาฬิกาเอ๊ะถ้าชี้เลขสามเนี่ยจะเป็นเวลาเท่าไหร่นะ สิบเท่าไหร่คะ
สิบห้า
สิบห้านาฬิกาค่ะ
สิบห้าเก่งมากค่ะก็จะเป็นเวลาสิบห้านาฬิกาเราก็จะเขียนลงไป จากนั้นเราจะมาดูเข็มยาวซึ่งเข็มยาวก็แสดงหน่วยนาทีใช่ไหมคะเอ๊ะแล้วเข็มยาวของเราแสดงกี่นาทีนะ ของเรา
นี่เข็มยาว
เรามาดูสิ
ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามสิบห้า สี่สิบสี่สิบห้า
ได้ไหมคะ
สี่สิบเจ็ด
อ่ามีคนตอบคำตอบออกมาแล้ว
สี่สิบเจ็ด
ตอบเท่าไหร่นะสี่สิบเจ็ด เก่งมากค่ะก็คือเข็มยาวของเราในข้อที่สี่นะคะจะแสดงเวลาสี่สิบเจ็ดนาที ดังนั้นในรูปข้อนี้ข้อที่สี่ของเรานาฬิกาของเรากำลังบอกเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายของวันนี้แล้ว
เก้า
ข้อสุดท้ายของเราข้อที่ห้าเนี่ยเขาถามเวลากลางวันหรือกลางคืนคะ
กลางคืนค่ะ
กลางคืนค่ะ
ยี่สิบ
เพราะฉะนั้นอ่าเวลากลางคืนของเราถ้าเข็มสั้นเราจะได้เวลาเท่าไหร่นะ กี่นาฬิกานะ
ยี่สิบสาม ยี่สิบสามนาฬิกา
ยี่ เก่งมากค่ะยี่สิบสามนาฬิกา แล้วเข็มยาวของเราล่ะคะจะได้กี่นาทีนะ
เอาเอง
เข็มยาวของเราเรามาดูกันก็ได้นะ
สิบ
เดี๋ยวคุณครูจะพานับ
ห้า
อ่าเข็มยาวของเราเรามาดู
สิบ
ถ้าชี้ที่เลขหนึ่งก็จะเป็นห้าใช่ไหมถ้าชี้ที่เลขสองก็จะเป็นสิบ
สาม สี่ สี่
ชี้ที่เลขสามก็จะเป็นสิบห้า
สามสิบ
ชี้ที่เลขสี่ก็จะเป็นยี่สิบ เลขห้าก็จะเป็นยี่สิบห้า ถ้าชี้ที่เลขหกก็จะเป็น สามสิบ
สิบ
แล้วตอนนี้ของเราอ่าสามสิบแล้วก็ขีดเล็กๆก็จะเป็นสามสิบเอ็ด
สิบ
สามสิบสอง สามสิบสาม และสามสิบสี่ เพราะฉะนั้นเข็มยาวของเราบอกเวลากี่นาทีนะคะ เมื่อกี้ที่เรานับกัน สามสิบ
สามสิบสี่นาทีค่ะ
สามสิบสี่นาทีเก่งมากค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่ห้านะคะ นาฬิกาเรือนนี้ของเราเนี่ยก็คือแสดงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบสี่นาที
นาฬิกาห้าทุ่ม